มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน พวกคุณคือเพื่อนบ้านคนใหม่เหรอคะ หากคุณประสบปัญหาอะไรในอนาคต ได้โปรดแจ้งให้เราทราบเลย หรือว่าขาดเหลืออะไร เดี๋ยวพวกเราจะพยายามช่วยเต็มที่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ย้ายที่อยู่ใหม่ เพื่อนบ้านต้อนรับดีมาก ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะรีบเริ่มช่วยเหลือ โอ้พระเจ้า รบกวนพวกคุณจริงๆเลยค่ะ ไม่มีปัญหาหรอกจ้าไม่มีปัญหา แม่มีความสุขมากในช่วงนั้น แต่ว่าวันหนึ่ง ที่รัก เพื่อนบ้านดีกับเรามากเลยนะจ๊ะ ลูกก็ควรสุภาพกับพวกเขาด้วยนะ คราวนี้คุณหวางใจดีจังเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวเราจะดูแลเว่ยหยุน และก็แม่ของเขาเป็นอย่างดีแน่นอนจ้ะ เห็นเพื่อนบ้านทำธุรกิจกับผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่สูทสีดำ คุณหวางเหรอ เขาหมายถึงพ่อของฉันใช่ไหม จากนั้นฉันถึงตระหนักได้ว่าความตั้งใจหรือว่าความดีพวกนั้นที่เขามีให้กับเรา มันเป็นของปลอมทั้งหมด ฉันเคยเตือนชายคนนั้นมาก่อนแล้ว ว่าให้เลิกส่งคนมาดูแลเรา หรือมาอยู่รอบข้างเราได้แล้ว หลังจากผ่านไปหลายปี เขาก็จะยังส่งคนมาติดตามเราอีกใช่หรือเปล่า ดูเหมือนว่ายูตงจะเป็นคนที่พูดอะไรกับผู้ชายคนนั้นด้วยสิ หรือจะเป็นไปได้ว่ายูตงเป็นพวกเดียวกันกับคนพวกนั้น เขาได้รับผลประโยชน์อะไรจากคนพวกนั้นทำให้เขาเข้ามาหาเราโดยตั้งใจเลยฉันรู้สึกได้ถึงบางอย่างแปลกๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกับยูตงแล้วล่ะเว่ยหยุน นายโอเคใช่ไหม ราวกับว่าเขารู้จักฉันอยู่แล้ว คอยใส่ใจฉันอยู่ตลอดเวลา และเขาก็รู้วันเกิดของฉันด้วย สรุปแล้วยูตง นายเข้าหาฉันเพื่ออะไรกันแน่ เพราะแบบนั้นยูตงจึงระบายความโกรธของเขาให้กับฉันงั้นเลย มันก็เพราะข้อตกลงกับผู้ชายคนนั้นด้วยสินะ มันก็แค่นั้น ได้รับข้อความใหม่จากหลินยูตง ว่าหยุน พรุ่งนี้เรามีเวร อย่าลืมไปห้องเรียนแต่เช้านะ อ๋อ นั่นมันรสชาติใหม่ของนมถั่วเหลืองเนี่ย ฉันจำได้ว่าว่าหยุนชอบดื่มรสนี้มาก ชื่อไปฝากเขาสักกล่องดีไหม เขาอาจจะยังไม่เคยได้ลิ้มรสชาตินี้มาก่อนก็ได้ นั่นว่าหยุนเนี่ย ว่าหยุน เขาไม่ได้ยินเหรอ นี่เราเก็บจะถึงห้องเรียนแล้วนะนายค่อยเอาให้เขาตอนนั้นก็ได้นี่เว่ยหยุนนี่ไงนมถั่วเหลืองรสใหม่นะฉันคิดว่านายน่าจะชอบ ฉันไม่อยากดื่มนายเก็บเอาไว้เถอะเว่ยหยุนไม่ดื่มเหรอแปลกฮะ ฉันคิดว่าฉันก็ไม่ได้ดื่มนมถั่วเหลืองที่โรงเรียนบ่อยนักเท่าไหร่นะและฉันก็ไม่ได้บอกใครด้วยว่าฉันชอบมันนั่นทำให้ฉันสงสัยว่าทำไมยูตงถึงได้รู้ว่าฉันชอบดื่มนมถั่วเหลืองกันพอลองคิดดูแล้วคงเป็นเพราะยูตงได้ติดต่อกับผู้ชายคนนั้นสินะเขาถึงได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับฉันเอาละใครสามารถตอบคำถามนี้ได้บ้างครับฉินเว่ยหยุนออกมาตอบคำถามข้างหน้าฉันเรียนได้ครับเขาเข้าหาฉันก็เพื่อที่จะดูแลฉันเพราะงั้นสิ่งที่เขาแสดงอยู่ตรงหน้าฉันมันคือการกระทำที่เสแสร้งทั้งหมดงั้นเหรอ ตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องมากเลยครับ เขาดูโง่มากหรือว่าเขาแกล้งโง่จริงๆเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามอยู่ห่างจากเขาแล้วก็รอดูเขาจะดีกว่าก่อนหน้านี้ฉันคงจะใกล้ชิดกับเขามากเกินไปหน่อยเพราะบุคลิกของเราหรือเปล่าฉันรู้สึกเหมือนโดนเขาพาไปโดยไม่รู้ตัว เว่ยหยุนเรามาเล่นทีมแน่นอนเยี่ยมเลยฉันสามารถอยู่ทีมของคุณได้เหรอคะอ๋อช้าเกินไปเหรอเนี่ยเว่ยหยุนไปกินข้าวกันเถอะฉันอยากไปกินคนเดียวนะเอ๊ะทำไมจู่ๆถึงได้เว่ยหยุนเว่ยหยุน โถ่เฮ้ยเนี่ยเป็นอะไรไปนะเว่ยหยุนดูเหมือนว่าเขาไม่อยากคุยกับฉันในช่วงนี้เลยอ๋อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนายสองคนล่ะก็คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วละมั้งเว่ยหยุนไม่เคยปฏิบัติกับฉันแบบนี้มาก่อนการเดินทางกลับมาครั้งนี้ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะทำไมนายถึงไม่ถามเขาไปตรงๆเลยล่ะอ๋อถามตรงๆเหรอฉันควรจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะฉันไม่เคยเห็นเลยว่าเว่ยหยุนเป็นแบบนี้มาก่อน ฉันควรไปโรงเรียนพรุ่งนี้แล้วถามตัวต่อตัวเลยจะดีกว่านะ เว่ยหยุนเมินฉันอีกแล้วเฮ้นี่เว่ยหยุนมีอะไรงั้นเหรอไม่มีอะไรหรอกฉันก็แค่เรียกนายไม่ได้หรือไงเดี๋ยวจะสายแล้วไว้คุยกันหรือทักทายกันในห้องเรียนก็ได้นี่เอ๊ะเขาเปลี่ยนไปโอเคคลาสนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เว่ยหยุนหอ ทำไมรู้สึกว่านายเหมือนจะเมินฉันในช่วงนี้เลยล่ะฉันไปทำอะไรผิดหรือเปล่า ไม่มีหรอกนายไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ทั้งหมดมันคือปัญหาของฉันเองล่ะ เอ๊ะอะไรหมายความว่าไงฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะเกิดอะไรขึ้นกับเว่ยหยุนกันนะ ก็แค่บอกฉันสิถ้ามีอะไรค้างคาใจฉันจะรู้ได้ไงเล่าว่ามีอะไรติดค้างอยู่ ฮะถ้านายเมินฉันฉันก็จะเมินนาย ฉันจะไปทำให้เว่ยหยุนเคืองได้ยังไงเว่ยหยุนไม่เคยปฏิบัติกับฉันแบบนี้มาก่อนเลยด้วย น่าแปลกชะมัดอ่ะลูกโป่งหนู เว่ยหยุน นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ ไม่เห็นรถกำลังวิ่งมาหรือไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนาย ถ้าเกิดว่านายเป็นเหมือนกับตอนนั้นอีกล่ะ แล้วฉัน ล่ะ แล้วฉันจะเดินทางกลับมาที่นี่เพื่ออะไรกัน นายบ้าไปแล้วเหรอ ไม่เห็นรถกำลังวิ่งมาหรือไง ความโกรธหากเกิดอะไรขึ้นกับนาย ความกังวล แล้วฉันล่ะ แล้วฉัน ความเศร้า ความสิ้นหวัง ฉันเคยเห็นการแสดงออกที่ซับซ้อนแบบนี้มาก่อน หากเกิดอะไรขึ้นกับลูก <laughs> ผู้คนมักจะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองในช่วงเวลาเกิดวิกฤต <laughs> เขาเป็นห่วงฉันจริงๆเหรอ ฉันสบายดี ไม่เป็นไรหรอก ยูตง ฉันโอเคดี ไม่ต้องร้องไห้แล้วล่ะ นี่ยูตง มองมาที่ฉันสิ ฉันอยู่กับนายตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ ยูตง นายอยากดื่มมะ ไม่หนาวเหรอ ใส่เลยสิ ถ้านายไม่เข้าใจคำถามไหน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนสอนนายเองนะว่าหยุน นี่ นายห้ามปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นกับนายอีกนะ ห้ามปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นเหรอ ฉันโง่เองล่ะ ฉันไม่อาจทนได้อีกต่อไป จึงได้พุ่งเข้าไปกอดแล้วก็ร้องไห้แบบนั้นว่าหยุนเขาคงจะรู้สึกสับสนมากโธ่น่าอายชิบเป่งเลย นี่คือนมถั่วเหลืองที่นายแนะนำให้ฉันก่อนหน้านี้ใช่ไหมะ นายก็จำได้เหรอ แน่นอนสิ นายดื่มไหมล่ะ เน่ยังไม่เคยดื่มไม่ใช่หรือไง ฉันตั้งใจจะซื้อเครื่องดื่มนี้ให้กับนายเลยนะ แล้วนายไม่ชอบดื่มงั้นเหรอ ชอบสิ มันอร่อยมากๆเลยล่ะ นายจะชอบมันเหมือนกัน มาสิ มาสิ เดี๋ยวฉันเป็นคนป้อนนะ เป็นไงบ้าง อร่อยมาก ทำไมถึงมีปฏิกิริยาที่เฉยชาแบบนี้ล่ะ ฉันจำได้ว่าเว่ยหยุนชอบดื่มรสนี้เป็นพิเศษเนี่ย แต่จะว่าไปแล้วฉันก็ชอบดื่มนี่เหมือนกันฮะ ยินดีต้อนรับสู่รอบต่อไป นายชอบรสนี้มากใช่ไหมะอ๋อ ชอบมาก ว่าแต่นายรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบนมถั่วเหลืองนะ นายเอานมถั่วเหลืองมาเรียนทุกเช้า และนายดูมีความสุขมากไม่ได้ดื่มมัน นายคงชอบดื่มมันใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันชอบมัน ทำไมเขาถึงดูภูมิใจที่เขาเดาถูกขนาดนั้นด้วยล่ะ ปฏิกิริยาแบบนี้เขาคงไม่ได้แกล้งทำหรอกใช่ไหมคือว่าช่วงที่ผ่านมาทำไมนายถึงเมินฉันล่ะ ทำไมกลับมาช้าจังล่ะจ๊ะ ทานอะไรมาหรือยัง ไม่หิวครับ ทำไมเด็กคนนี้ถึงได้ตาแดงแบบนั้นนะ ร้องไห้มาเหรอ สาเหตุเกิดจากอะไรกันนะ เพราะว่าความกดดันในการเรียนมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าโดนกลั่นแกล้งมาจากที่โรงเรียน ครั้งสุดท้ายที่เขาร้องไห้ฉันจำได้ว่า ก็คือตอนที่เขาอยู่โรงเรียนอนุบาลเลย เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันเห็นนายคุยกับผู้ชายใส่สูทสีดำคนหนึ่งตรงทางเข้าหน้าร้านสะดวกซื้อนะ อ๋อ เมื่อตอนนั้นสินะ ตอนนั้นฉันคิดว่าคนคนนั้นเขาแต่งตัวเท่มาก คนคนนั้นเขาคอยติดตามฉันมาเมื่อไม่นานมานี้เอง ไม่หรอก บางทีเขาอาจติดตามฉันมาตั้งนานแล้วก็ได้ เขากำลังติดตามนายอยู่เหรอ นายโทรหาตำรวจหรือเปล่า มันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีนั่นล่ะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คงต้องเป็นคนที่พ่อฉันส่งมาเฝ้าดูแลฉันแล้วก็แม่แน่ ถึงแม้ว่าฉันจะพยายามบอกไปแล้วว่าเลิกส่งคนมาติดตามสักที แต่ก็ยังมีคน 2-3 คนมาแทนที่เขาอีกอยู่ดีนั่นล่ะ ถึงจะย้ายไปที่เมืองอื่นก็ไม่ช่วยอะไร เพราะแบบนั้นล่ะ ฉันเห็นนายอยู่กับหมอนั่น เลยทำให้ฉันสงสัยว่านายมีความสัมพันธ์แบบพิเศษอะไรกับเขา หรือว่าพ่อของฉันหรือเปล่า ขอโทษทีนะ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่เคยได้ยินเรื่องพ่อของเว่ยหยุนมาก่อนเลย เขาถึงขั้นส่งคนมาติดตามเขาเลย เขาจะเป็นคนอันตรายหรือเปล่านะ อันตราย ก่อนจะข้ามไปเว่ยหยุนก็ได้พบเจอกับอันตรายกับเหตุการณ์ในวันนี้ ถ้าฉันไม่จับเว่ยหยุนเอาไว้เขาก็คงจะ ฉันย้อนเวลากลับมาด้วยความหวังที่ว่าจะช่วยเว่ยหยุนหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นเพราะช่วงนี้ ฉันสบายตัวเกินไปหรือเปล่านะ ฉันได้รู้จักเว่ยหยุนอีกครั้ง และคุ้นเคยกับเขามากขึ้น เมื่อฉันอยู่กับเว่ยหยุนทุกอย่างก็ราบรื่นดี2 ปีก่อนเกิดเหตุการณ์ ฉันละเลยความระมัดระวังของตัวเอง หรือว่าเว่ยหยุนจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์อันตรายมากกว่า แค่อุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากการสอบเข้ามหาลัยเหรอ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเหมือนกับเป็นคำเตือนจากพระเจ้า เตือนฉันว่าอย่าประมาทเพียงเพราะว่าตอนนี้เว่ยหยุนปลอดภัยอยู่แล้ว ฉันต้องจำไว้ตลอดว่าเว่ยหยุนจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เพราะว่าฉันตัวฉันต่างหากที่เป็นคนฆ่าเว่ยหยุน บางทีมันควรจะเหมือนกับที่เว่ยหยุนเย็นชาต่อฉันเมื่อเร็วๆนี้ เราไม่ควรใกล้ชิดกันมากเกินไป ตราบใดที่เว่ยหยุนไม่ตกหลุมรักฉัน อุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งนั้นคงจะไม่เกิดขึ้น มีอะไรเหรอ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ อาหารเย็นหมดแล้วเนี่ย แม่กำลังอุ่นให้อยู่นะ เอาเลยฉันไม่กินหรอก นี่ ฉันให้นายยืมเล่นเป็นเวลา1 สัปดาห์นะ ทำไมจู่ๆถึงได้ จู่ๆร้องไห้เถอะนะมันดูน่าเกลียดนะ ใครร้องไห้กันนะ แล้วก็อย่าลืมรีบลงไปกินข้าวเร็วๆด้วยล่ะ ช่วยบอกพวกเขาด้วยว่าฉันไม่ เป็นไงบ้างจ๊ะ เขาจะกินข้าวมะ กินฮะ เขาดีขึ้นแล้วใช่ไหมจ๊ะ ผมไม่ค่อยหิวเลยครับ นี่อย่าบอกว่าไม่ค่อยหิวสิจ๊ะ ถ้าไม่กินแล้วก็ถึงเวลาแล้วแม่ก็จะเอาอาหารไปทิ้งนะ เอานะมากินข้าวกันเถอะ คุณแม่อุตส่าห์อุ่นอาหารไว้ให้เธอแล้วนะ ใครบอกว่าฉันอุ่นอาหารให้ลูกกันล่ะยะ โอเค คุณนี่ร้อนแรงจังเลยนะ ฉันไม่สามารถจะสบายใจได้อีกต่อไปแล้ว อาจมีอันตรายอื่นๆที่ซ่อนอยู่รอบๆเว่ยหยุนอยู่ก็ได้ ฉันต้องทำให้ตัวเองร่าเริงขึ้น และกำจัดอันตรายพวกนั้นที่กำลังซ่อนอยู่พวกนั้นออกไป